ภูมิปัญญาสายน้ำแห่งวัฒนธรรมนะครับ ชุมชนนะครับบ้านคลองบางไผ่นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับเป็นชุมชนที่อยู่ติดริมคลอง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้คลองบางไผ่แล้วก็คลองอ้อมนนท์นะครับปัจจุบันนี้นะครับชุมชนของเรานั้นก็มีการ ทำการเกษตร ซึ่งเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะครับที่เราภูมิใจนำเสนอนะครับก็เป็นในส่วนของสวนผลไม้ ซึ่งสามารถที่จะไปเก็บชั่งกิโลกลับบ้านได้เลยนะครับเกษตรกรนะครับได้มีรายได้
บ้านสวนถมยานอกจากจะมีแยมตะลิงปิงที่อร่อยแล้วนะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์แยมมะม่วงหาวมะนาวโหที่อร่อยมาก ไว้รอต้อนรับทุกท่านค่ะ
ไปชื่นชมนะครับในส่วนของบ้านไม้เก่านะครับซึ่งในอดีตนั้นเป็นปั๊มน้ำมันนะครับซึ่งตั้งอยู่ริมคลองอ้อมนนท์นะครับรวมไปถึง การสะสมของเก่าๆไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเก่าตู้เก่านะครับ นอกจากนั้นยังมีวัดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวบ้านนะครับให้ความเคารพนับถือก็ให้ทุกท่านนั้นได้ไปกราบสักการะนะครับพระเกจิต่างๆที่วัดโมรีนะครับซึ่งอยู่ที่บ้านคลองบางไผ่แห่งนี้ ไปสักการะพระนะครับหลวงพ่อโตหลวงพ่อหินนะครับหลวงพ่อศิลาแรงที่วัดบางแพรก ไหว้พระอีกหนึ่งวัดนะครับนั่นก็คือวัดมะเดื่อนะครับซึ่งเป็นที่สักการะก็คือหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับแล้วก็ไปชมต้นตาลคู่นะครับซึ่งมีแห่งเดียวนะครับต้นหนึ่งจะมี งวงนะครับอีกต้นหนึ่งจะมีลูกนะครับซึ่งทั้งสองต้นนี้จะแตกต่างกัน นอกจากเราจะได้มาเที่ยวชุมชนแล้วนะครับเราก็ยังมีอาหารนะครับพื้นถิ่นให้ทุกท่านได้รับประทานกันเป็นมื้อกลางวันนะครับนั่นก็คือแกงหมูหงนะครับมีแกงขี้เหล็กหมูย่างนะครับปลาสลิดทอดนะครับพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีไอติมกะทิสดนะครับซึ่งนำมะพร้าวน้ำหอมของชุมชนเรานะครับมารังสรรค์นะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับมาเที่ยวชุมชนสนับสนุนสินค้าชุมชนนะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งชุมชนนั้นได้คัดสรรเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถูกอกถูกใจของทุกท่านเป็นอย่างแน่นอนครับที่บ้านคลองบางไผ่ของเราครับ